สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับวันนี้เราก็จะอ่านหนังชื่อว่า Mega Mansion Tycoon อีกแล้วครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วครับซึ่งตอนนี้บ้านหลังนี้ก็คือ Tropical House เหมือนเขาได้อัปเดตห้องใต้ดินนะครับนะซึ่งก็ อยู่ตรงนี้นี่เอง ตอนแรกมันจะบอกว่าต้องให้ยอดไลค์ถึงเท่าไหร่นี่แหละอ่ะอันนี้เห็นไหม complete the garden to unlock the basement ซึ่งตอนนี้เราก็ เอ่อซื้ออะไรไปเรียบร้อยเสร็จไปตั้งนานแล้วเราก็ไปงั้นเราไปซื้อกันเลย และนี่คือ basement ราคาสองล้านอ่ะ เรียบร้อยเราซื้อ base โอ้โหโคตรกว้าง อ่ะ ซื้อ wall อ่ะ อุ้ยอควาเรียมมีอควาเรียมด้วยอ่ะ โอ้มีปลา โอเค ก็ก็สวยดีปลาสองดีเหรอเอารูปภาพปลา อ่ะอันนี้เป็น ลงมาข้างล่างแล้วก็มีรูปภาพตกแต่งอ่ะ นะมีที่นั่งอ่ะอ๋อมีลิฟต์ด้วยโอเคลิฟต์แบบอควาเรียมเลยแบบเห็นปลาอะไรเห็นหมดเลย อ่ะ อันนี้ห้องแต่งอันนี้อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้อง มันคือห้องจัดแสดงขวด ขวดสิเออ อ่ะห้องนี้ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อันนี้ก็ แต่งอะไรนิดนึงใส่บาร์ อ่ะมีทีวีตรงนี้ด้วย อ่ะมีโต๊ะพูล นะ อ่ะ อ่ะ นี่ก็เป็นห้องแบบ สะดวกสบายนะแล้วห้องอะไรอำนวยความสะดวกอ่ะ ชึบชึบโอเค แล้วก็ อ่ามีเป็นเป็นผับเป็นบาร์อ่ะ ซื้อ light อ่ะซื้อ ceiling อ่ะซื้อ art อ่ะ อ่ะโอ้โห เยอะมาก อ่ะ นี่ เป็นที่นั่งอะไรก็ว่าไป อ่ะอ่ะอ๋อนี่โบลิ่งด้วย น่าจะแพงน่าดู อ่ะ โอเคกำแพง อ่ะ ceiling อ่ะไฟ แล้วก็สกรีนโอเค มีลานโบลิ่งเสร็จแล้วต่อไปก็ ลานตรงนี้ อำนวยความสะดวกความสะดวกสบาย อะไรตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลย อ่ะ ก็อ่ะกำแพง เหมือนเห็นในปกมันบอกว่ามันจะเหมือนมีที่จัดแสดงรถอยู่แบบข้างใต้เลย อยู่ตรงแบบริมหน้าต่างริมทะเลอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีรูปในตัวอย่าง ก็เจ๋งดี เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละอันนี้แหละลานโชว์รถ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค อ่ะ ก็ซื้อไป อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อป๊อปคอร์นอ๋อนี่เป็นโรงหนังโรงหนังก่อน อ่ะไหนดูสิ อ่ะมาแล้วสกรีน นี่ โอ้ speaker ไหนดูสิดูได้มั้ย โอเค มันก็คือหนัง นั่นแหละ อ่ะ ซื้อโซฟา แล้วก็ซื้อหลังคา นี่ อ่ะ นี่ นี่หนังที่เล่นอยู่ตอนนี้ โอเค อ่ะ ห้องนี้ครบแล้ว ต่อไปก็ อ่ะ มีกำแพงนี้ อ่า อันนี้คือ อ่ะ มีกระจก มีอะไรนิดนึง นี่มีโต๊ะ โอเค นี่ก็มีพวกกำ เอาไปได้ไหมน่ะ โอเค ไปได้ อ่ะ นี่ก็ซื้อ มีอะไรซื้อตรงนี้เยอะแยะ ซื้อพวก อ่ะ ซื้อไปให้หมด อ่ะ car display นี่ไง มาละ แพงมากหลักสิบล้าน นะ อ่ะ นี่ ซื้อไป แล้วก็เอารถมาโชว์ ชึบ ชึบ อ่ะ อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ โอเค อ่ะ art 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 อ่ะนี่เห็นไหมเป็นริมทะเลแบบเนี้ย สวยดี อ่ะ มีจะแซงรถได้อีก ก็เลือกได้จะรถแล้วะ เดี๋ยวเราค่อยเลือกตอนจบคลิปนะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะใช้เงินไปประมาณเจ็ดร้อยล้านนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ในเวลาเพียงไม่กี่นาที น่าจะยังไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ อ่ะ โอเค สปอตไลท์ โอเค ตรงนี้มีอะไร อ่ะ กำแพงมาอีก ชึบ กำแพงอีก นี่ แล้วก็ โอเค มีตรงนี้อีก Turntable ซื้อ art ceiling spinning car display เก้าสิบ Robux โอ้โห เราต้องทำเป็นรูโบไว้อย่างเงี้ยแหละ ถ้าเราไม่มี Robux อ่ะ มีตรงนู้นเลย ตรงนี้หมดแล้วล่ะ ไป งั้นเราไปซื้อข้างบนต่อ แล้วตอนจบคลิปเราจะมาเลือกรถ เอาอยู่ไหนวะ โอเค อยู่ฝั่งนู้น นี่ไม่มีอะไรแล้วล่ะ อ่ะ โอเค ตรงนู้นอีก ตรงไหนอะ ข้างล่างเหรอ ล่างไหนอีก ตรงที่เดิมหรอ อ๋อ ตรงนี้ เออ หมดแล้วนี่ ไม่มีแล้วนี่ อ้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ้าว จบแล้ว แค่นี้ อ่ะ งั้นเรามาเลือกรถกันเลยดีกว่า ตรงนี้ขอเป็นแบบหรูๆ วิคันนี้ก็เท่ดีอะ ลองคันนี้ อ่า เป็นลิฟต์ ก็ไปข้างบนได้ ก็เจ๋งดีเดี๋ยวไหนลองดูสิ ชึบโอ้ อ๋อ มันจัดโชว์ข้างบนอย่างนี้เลย เออ เจ๋ง อ่ะ กลับลงไป โอเค แล้วมันก็จะปิดให้ใช่ไหมข้างบนอ่ะ อ่า โอเค มีการปิด เออ เจ๋งดี อ่ะ แล้วก็โชว์ไว้อย่างนั้นแหละ จริงๆเราควรเอาโชว์ไว้ข้างบนนะ งั้น งั้นเปิดทิ้งไว้เดี๋ยวให้แบบ โชว์จากมุมบนเวลาจะดูอ่ะ ก็จะได้เห็น แบบนี้ โอเค เปิดไว้งั้นแหละ นะ งั้นเรามาเลือกรถต่อตรงนี้เลย ตรงนี้สี่คัน ซื้อรถเอาเป็น เมื่อกี้เราเอาคันนี้ไปใช่ไหมงั้นเราเอาคัน คันนี้ก็หรู ก็เอาคัน อ่ะ คันนี้มั่วไปเลย แล้วก็ อ่ะ เปลี่ยนคันหนึ่ง คันนี้ก็เท่อะ คันนี้ คันสุดท้ายก็ อืม นี่ โอเค รถเรา ประมาณนี้หมดแล้ว ฝั่งนี้โล่งๆมัน อ๋อ โรงรถใช่ไหม ที่มันต่อกับข้างนอกอะ ที่มันต่อกับป้ายใช่ไหม ว่าให้มันโล่งๆใช่ไหม ใช่จริงด้วยนี่ไง อ๋อ มันต่อกันอย่างนี้ โอเค งั้นก็จบลงแล้วสำหรับห้องใต้ดิน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย